สุดซึ้ง แอนนาเสืองามเอี่ยม Miss Universe Thailand 2022 ประกาศอำลาตำแหน่งบนเวที Miss Universe Thailand 2023 Miss Universe Thailand 2023 เมื่อค่ำวันที่ 20 สิงหาคม 2566 ก่อนประกาศ แอน แอนโทเนีย โพซิ้ว MUT 31 คว้ามงกุฎ โดย แอนนาเสืองามเอี่ยม เผยความรู้สึกว่าแอนนาเป็นเด็กวัดค่ะ ทุกคนรู้ว่าแอนนาไม่ได้มีต้นทุนมาก นั่นทำให้แอนนามีความฝัน แอนนาฝันว่าสักวันแอนนาต้องสำเร็จให้มากที่สุดในครอบครัวให้ได้ แต่มันอาจจะเกิดขึ้นสัก 20-30 หรือ 40 ปี แต่มันเกิดขึ้นเร็วกว่าที่แอนนาคิดค่ะในค่ำคืนที่เปลี่ยนชีวิตแอนนาไปตลอดกาล วันที่ 30 กรกฎาคมปีที่แล้วบนเส้นทางนี้ในเวที Miss Universe Thailand แอนนาอยากขอบคุณตัวเองที่กล้าออกจาก comfort zone แอนนากล้าที่จะเดิมพันทุกอย่าง อาชีพเวลาอนาคต แต่คงไม่มีวันนี้ถ้าขาดบุคคลเหล่านี้ไปแอนนาขอขอบคุณแม่ปุ้ยพ่อเอสทีมงาน TPN ทุกคน ที่เห็นศักยภาพแอนนาและเชื่อว่าแอนนาจะสามารถเป็นตัวแทน Miss Universe Thailand ได้ แอนนาขอบคุณทีมพี่เลี้ยงและผู้ที่อยู่เบื้องหลังทุกคนที่สร้างให้แอนนาเป็นแอนนาในวันนี้ได้ แอนนาขอบคุณเพื่อนและครอบครัวที่ทำให้แอนนารู้ว่าวันไหนที่แอนนาหันหลังไปแอนนาจะเจอพวกเขาเสมอ และที่สำคัญแอนนาขอขอบคุณแฟนนางงามทุกคน ทุกกำลังใจมีค่ากับแอนนามาก แอนนาเปรียบวงการนางงามเหมือนโรงเรียนแห่งหนึ่งนะคะ แฟนนางงามทุกคนคือคุณครูของแอนนา วันนี้เราจะมีรุ่นน้องคนใหม่เข้ามาอยู่ในวงการนี้ แอนนาอยากให้แฟนนางงามทุกคนมอบความรักความเมตตา พลังบวกให้แก่รุ่นน้องคนนี้ เพราะแอนนาเชื่อเสมอการที่เราโอบกอดกัน มันทำให้ใครคนหนึ่งไปไกลกว่าที่คิดจริงๆ และแด่ทุกคนที่กำลังสู้อยู่กับอะไรก็ตาม แอนนาอยากเป็นกำลังใจให้ค่ะ มีคำหนึ่งคำที่อยากจะพูดให้ทุกคนอาจจะมองว่ามันจำเจและชินหู แต่ว่าทุกครั้งที่แอนนาพูดแอนนาพูดจากใจจริงๆ แอนนาอยากจะเป็นกำลังใจให้ทุกคนกำลังจะสู้อยู่กับอะไรก็ตาม เพราะคุณมันจะผ่านไปได้ เพราะถ้าแอนนาทำได้ทุกคนก็ทำได้